เหลือหนึ่ง สาม สี่เดี๋ยวลูกศิษย์ลองเดาสิ ฮะมาดูพระอาทิตย์เที่ยงคืนนี่ ถามนิดนึงอาจารย์ชัยถามก่อนฤดูกาลในของทวีปยุโรปมีทั้งหมดกี่ฤดู สี่ฤดูบ้านเรามีกี่ฤดู สามฤดูบางคนก็บอกว่าสองร้อนกับร้อนโคตรๆ นั้นจำง่ายๆฤดูกาลของทวีปยุโรปให้ท่องง่ายๆว่าผลิ ร้อน ร่วง หนาว เดี๋ยวน้องๆลองพูดพร้อมกันซิให้ท่องว่า ผลิร้อนร่วงหนาวเห็นไหมนั้นแปลว่าตอนช่วงเกิด Midnight Sun ตอนช่วงนี้เนี่ยมันเกิดตอนช่วงฤดูร้อนพระอาทิตย์เที่ยงคืน ฤดูร้อนตอนช่วงนี้ก็ครอบคลุมเวลาสามเดือนคือมิถุนากรกฎาสิงหาคำตอบข้อนี้คือข้อที่ หนึ่งเก่งมาก เห็นไหม เพราะว่า เราต้องค่อยๆฝึกทำข้อสอบใหม่ๆนิดนึงเราจะค่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆนะจะได้เคยชินนะต่อไปข้อที่สิบเอ็ด นะ ภูมิศาสตร์ตัวนี้มันก็จะง่ายหน่อยฉะนั้นจันชัยอาจจะบางตัวอาจจะไปเร็วขึ้นเขตทุ่งหญ้าปัมปาสในประเทศอาร์เจนตินาไหนถามหน่อยอาร์เจนตินาอยู่ทวีปอะไร อเมริกาเหนือหรืออเมริกาใต้ เอออเมริกาใต้อเมริกาใต้เขาถามว่าพบดินประเภทใดโอ้โห อเมริกาใต้พบดินประเภทใดพอดูแล้วแถบนั้นจะมีภูเขาไฟไหม ฮะจะมีภูเขาไฟไหมลูกศิษย์ ไม่มีตัดทิ้งก่อน นะภูเขาไฟไม่เกี่ยว ข้อที่สี่ทุ่งหญ้าเขตร้อนดินทุ่งหญ้าเขตร้อนก็ยังไม่ใช่ เหลือหนึ่งกับสอง เหลือหนึ่งกับสองถ้าเกิดให้ลูกศิษย์ลองเดาสิเอาหนึ่งหรือเอาสอง ใครเลือกหนึ่งชูหนึ่งนิ้วใครเลือกสองชูสองนิ้วชูขึ้นมาทุกคนเลยขอดูหน้าหน่อยน้องๆทางบ้านดูหน่อย ชูดีๆนะชูนิ้วชี้นะ ชูนิ้วชี้นะ คำตอบคือข้อที่ ดังๆให้เพื่อนทางบ้านได้ยินคำตอบคือข้อที่ เก่งมากข้อที่หนึ่ง ดินเลิสหมายถึงดินอะไรเอ่ย ตัวนี้ดินตะกอนน้ำพาตัวนี้คือน้ำพาแต่ดินเลิสเป็นดินตะกอนไม่ใช่น้ำพาเป็นดินตะกอน ลมพา ลมหอบดินตะกอนมาเป็นเนินทับถมกันเห็นไหม ตัวนี้เป็นข้อสอบใหม่แต่ว่าที่อาจารย์ชัยตั้งโจทย์มาถามนี่ไม่ได้อยู่นอกเหนือเกินหลักสูตรนะเพียงแต่ว่าเขามีโอกาสในการจะดึงของใหม่ๆมาถามเนอะนะสังคมไม่ยากแต่ค่อยๆฝึกนิดนึงแล้วก็อ่านอ่านให้ละเอียดนิดนึงจะเข้าใจต่อไปข้อที่สิบสอง ข้อไหนง่ายอาจารย์ชัยก็จะไปเร็วนิดนึงเพื่อรู้สึกจะได้ลองฝึกทำเพราะว่า เราจะได้เข้าใจและเตรียมตัวไปทำได้การปลูกข้าวแบบข้าวสาลีแบบ extensive farming อ๋อเขาต้องการถามว่าคำว่า extensive ตัวนี้เน้นใช้เครื่องจักรหรือเน้นใช้คน อาจารย์ชัยถามว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเครื่องจักรกับคนรู้สึกใช้อันไหนดี เพื่อได้ผลรวดเร็ว เครื่องจักรข้อนี้ตอบข้อที่หนึ่ง ไม่ยาก ต่อไปข้อที่สิบสาม เอาล่ะคราวนี้อาจารย์ชัยถามภาคอีสานแล้ว ปัญหาสำคัญที่สุดของภาคอีสานคือเรื่องอะไรเอ่ยนักเรียน นะ อันนี้ออกข้อสอบบ่อยมาก ถามเกี่ยวเรื่องภาคอีสานถามว่าปัญหาของภาคอีสานปัญหาเกิดจากดินหรือปัญหาเกิดจากน้ำ น้ำไม่มีหรือดินไม่ดี ปัญหาเกิดจากดินหรือเกิดปัญหาเกิดจากน้ำเป็นหลัก ดินดินเป็นหลักฉะนั้นน้ำเนี่ยเยอะนะฉะนั้นถ้าเกิดอาจารย์ชัยช่วยเลือกให้สองตัดทิ้งก่อนแม่น้ำลำธารมีน้อยโอ้มีแก่งเยอะแยะมากกุดเยอะเลยนะ ปริมาณน้ำฝนน้อยไม่ใช่อีสานฝนตกเป็นมากอันดับที่สามของประเทศ เหลือสามกับสี่คราวนี้ลูกศิษย์ต้องเลือกเอง โจทย์ถามสำคัญที่สุด สำคัญที่สุดระหว่างดินทรายกับดินเค็มอีสานมีปัญหาอะไรเยอะที่สุด ทรายหรือเค็ม เก่งมากตอบข้อที่สาม ดินทราย ดินเค็มนี่ภาคอีสานดีใช้ปลูกอะไรลูกศิษย์ปลูกข้าวหอมมะลิ ตอนนี้กำลังมีคู่แข่งแล้ว ประเทศที่พยายามพัฒนาพันธุ์ข้าวสู้กับ Jasmine Rice ของเราคือประเทศไหน อเมริกา อเมริกาบอกว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันกำลังผลิตข้าวรุ่นใหม่ให้กับแกดูได้สู้กับไทยได้แล้วออกเป็นชื่อ Jasmine Rice เอากับเขาสิ สู้กับ Jasmine Rice ข้าวหอมมะลิของเราเห็นไหม งั้นอเมริกาเขาพยายามสู้เพราะว่าประเทศเขาได้สั่งซื้อข้าวจากไทยเยอะ นั้นเขาสังเกตว่าดินเค็มไม่ใช่ว่ามันไม่ดีภาคอีสานนี่ดินเค็มใช้ปลูกอะไรนะ ข้าวหอมมะลินะสิบสามตอบข้อที่สามนะ ข้อสิบสี่ข้อไหนง่ายไปเราเราไปหรือหนึ่งสิบสี่จะถามอนุรักษ์ทรัพยากรหมายถึงอะไรข้อสอบชอบถามเรื่องอนุรักษ์อนุรักษ์ทรัพยากร นะแปลว่าข้อไหนเออลูกศิษย์อ่านดูแล้วเนี่ย สองกับสามนี่ไม่ใช่แล้วเหลือหนึ่งกับสี่ลองตอบสิ หนึ่งง่ายที่สุดเลยป้องกันและรักษาให้เกิดผลดีใช้ได้ นะ ต่อไปข้อที่สิบห้า เขาถามว่าโครงการอันไหนที่ต้องมีการทำวิเคราะห์อ๋อวิเคราะห์ผลกระทบนะวิเคราะห์ผลกระทบนะ วิเคราะห์ผลกระทบอันนี้อาจารย์ชัยช่วยเลือกให้เลยคราวนี้ตอบข้อที่หนึ่งเพราะว่าการผลิตสารกำจัดศัตรูพืชพวกนี้ไม่ว่าวันละกี่ตันก็ต้องทำรายงานผลวิเคราะห์ออกมาด้วยนี่เป็นเรื่องสำคัญ สิบห้าตอบข้อที่หนึ่ง ต่อมาดูข้อที่สิบหก อ่ะอันนี้ง่ายเลยเลยลำดับสิ สีต่างๆลูกศิษย์ลองเลือกสิ ขยะย่อยสลายได้ขยะเน่าเสีย พวกนี้สีอะไรเอ่ย ฮะสีอะไรลูกศิษย์สีเขียวอ่าพวกเศษอาหารไงสีเขียว ย่อยสลายยากพวกพลาสติกทั้งหลายโฟมทั้งหลาย ถังขยะสีอะไรสีฟ้า ขยะแห้งล่ะ เก่งมากเหลือง อันตราย แดง เห็นไหมพอเราได้ฝึกทำของใหม่เนี่ยข้อตอบข้อนี้ตอบข้อที่สามเห็นไหมแต่พอได้ฝึกทำของใหม่เรื่อยๆก็จะเออข้อสอบมันถามได้หลากหลายจะได้ตามได้ทันนะสิบหกตอบข้อที่สาม ต่อไปข้อที่สิบเจ็ดนะสิบเจ็ดตัวนี้เนี่ยเขาถามยากนิดหนึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องค่าในการวัดความวัดสิ่งสกปรกทั้งหลายเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ชัยช่วยเลือกให้ถ้าเกิดรู้สึกเจอคำว่าถ้าค่าของ ที ซี บี เนี่ยตัวนี้ไม่เกี่ยว มันเป็นการวัดค่า บี โอ ดี กับค่า ดี โอ ข้อนี้อาจารย์ชัยช่วยเฉลยให้สิบเจ็ดตอบข้อที่สามนะใช้ค่า ดี โอ กับค่า บี โอ ดี ในการวัดปริมาณออกซิเจนในน้ำ สิบเจ็ดตอบข้อที่สามนะ ต่อไปข้อที่สิบแปด ข้อนี้ทุกคนค่อยๆฝึกคิด ลองคิดนิดหนึ่ง ถามว่าลูกศิษย์เลือกข้อไหนดีนะแล้วถามว่าถ้าเกิดไม่เลือกข้อนั้นถามว่ามันผิดอย่างไรต้องแก้ยังไงดีใช้คำว่ารีอะไรข้อสอบตอนช่วงหลังถามพวกรีพวกนี้เยอะมากนะถามรีพวกนี้เยอะมาก สิบแปดข้อที่หนึ่ง reuse นำยางรถยนต์เก่ามาทำถังขยะรู้สึกคิดว่าใช่ไหม หนูว่าใช่ไหมหนูนครปฐมว่าใช่ไหมใช่นะถูก reject หลอดตะเกียบประหยัดไฟแทนหลอดฟลูออเรสเซนต์ใช่ไหมใช่ คราวนี้เหลือสามกับสี่ เอานะคราวนี้เหลือสามกับสี่น้องๆทางบ้าน ลองเลือกสิมันมีอยู่ข้อหนึ่งที่ผิดแต่ถามว่าพอผิดปั๊บต้องแก้อย่างไร ดูข้อที่สามก่อน recovery ก็ได้หรือ recover ก็ได้นำน้ำที่ล้างรถแล้วมาปล่อยให้ตกตะกอนแล้วก็ไปใช้รดน้ำต้นไม้ต่อข้อที่สามใช่ข้อที่ผิดก็คือข้อที่สี่จารย์ชัยถามว่าผิดอย่างไร เออผิดอย่างไร นำขวดกาแฟที่หมดแล้วนำมาใส่ของแห้ง มันไม่ใช่รีไซเคิลนะ มันเป็นรีอะไร รีอะไรนักเรียน เก่งมาก reuse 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 ข้อสุดท้ายก่อนที่อาจารย์ชัยจะแจกเอ่ออ๋ออีกสองข้อสิบเก้ากับยี่สิบนะ กำจัดขยะเออ แบบใช้เงินทุนน้อยอะ อะไรดี เออฝังกลบสิบเก้าตอบข้อที่สามฝังกลบ ต่อไปข้อยี่สิบ ข้อยี่สิบตอนช่วงหลังสังเกตได้ว่าคนออกข้อสอบเนี่ยจะถามคำศัพท์ภาษาอังกฤษพวกนี้ นี่อาจารย์ชัยมาให้เพิ่มนะคราวที่แล้วเลยข้อสอบชุดนี้ ถามในข้อที่สาม ดึงช้อยข้อที่สามมาถามเลย Agenda ยี่สิบเอ็ด เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร ดึงจากข้อนี้ไปถามเลยในข้อสอบโอเน็ตนะนะแผนปฏิบัติการเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนตอนนี้อาจารย์ชัยถามใหม่ถามว่าข้อใดกล่าวผิดนะรู้สึกคิดว่าข้อไหนดีเอ่ยที่กล่าวผิด ฮะ ข้อหนึ่ง เอ็ม บี เอ มณฑลชีวภาพสิ่งมีชีวิตทั้งครอบคลุมพื้นที่บกและน้ำข้อหนึ่งใช่ ข้อที่สอง ยู เอ็น ซี ซี ดี เกี่ยวข้องกับทะเลทราย desert ทะเลทรายใช่เหลือสามกับสี่คำตอบคือข้อที่ สี่ สี่ บาเซลนี่เกี่ยวข้องอะไรเอ่ย บาเซลนี่เกี่ยวข้องกับการกำจัดของเสียนะรู้สึกแก้นิดหนึ่ง กำจัดของเสียอันตรายข้ามแดนอ่ากำจัดของเสีย อันตรายข้ามแดน ฉะนั้นก็มีบางประเทศที่นิสัยไม่ดีเอาของที่อันตราย มาทิ้งไว้ที่บ้านเราใช่ไหมแล้วก็เลยต้องมีการทำ อนุสัญญา บาเซลนะ นี้อาจารย์ชัยก็เลยถามไอ้บาเซลเป็นชื่อเมือง อยู่ในประเทศประเทศหนึ่งอาจารย์ชัยถามว่าบาเซลเป็นชื่อเมืองอยู่ในประเทศอะไร ฮะประเทศอะไรใช่บราซิลไหม บาเซลเอาบราซิลง่ายๆเลยคำตอบคือไม่ใช่บาเซลอยู่ในประเทศ ประเทศอะไรนักเรียนสวิตเซอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์